สบายดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดพามากินหมูกระทะพี่น้องนี่มา
อ่าอ่า
นี่ สาวโยกับบ่าวเรา จักชื่อได้ไดนี่จักชื่อหยัง
ดี
ฮะ
ดีดี
บ่าวลี่คนปากเซเนาะ คนบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้องมามา นี่กำลังลงมือพี่น้องมา มีปลาเผาแล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึก กับบ่าวแจ็คเนี่ยคนบ้าน คนปากเซพี่น้องมา
บอกใครที่หมาเข่าเนี่ยเรา
มีแต่พี่น้อง บ้านเฮา
กินก่อน
เองพี่น้อง มาดิบ่าวแจ็คกัน
โอ้ด่างหมอย
ฮะ
แล้วก็บ่าวเฮิม มามานั่งมา
มามันนั่งกินก่อนเลยมันนั่งนั่ง
เออ
ก็จะว่าก็จะเบาๆอยู่
กำลังลงมือพี่น้อง
ลง YouTube เมื่อคืนนี้
มามามา
หอยโก
อยู่บางพลีพี่น้อง อยู่
มาเด้อคนนั้นสองคนนั้น
มื้อนี้หยุดพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้หยุด มื้อนี้ก็มื้ออื่น มื้อแลงก็ไปทำธุระพี่น้อง
นอนอยู่ปะ
มามามา
เดี๋ยวเอาหมอมาตั้ง
มีเชื้อนำพี่น้องสามขวด
นะ
เอา อันนั้นเตามาตั้ง
ตั้งเตามาตั้ง
อืมกำลัง
แต่ว่ามีก่อนอีทก่อน
สิก่อเตาอยู่เลยพี่น้อง
ไม่ได้ฮะ เคียงกับสิใหม่
มีจุ่มน้ำแล้วก็
มันมีก่อนอีทอยู่หน้าทางแก๊สหาก่อนขาวๆเห็นปะ
ย่างน้ำ พวกเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
อีกแล้วหนึ่งกอง
แซ่บอยู่บ่ลี่ เออแซ่บอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง
ปลาเขาเยอะผมกินนะ
มีคำใหญ่กว่าอยากให้ก่อน
<laughs> กินโลดบ่ต้องอายดอก
หนึ่งร้อยกว่าบาทกินอิ่มเนาะ
เข้า
หืม
เข้าเข้า
วิเศษบริการ
ว่าอย่างดีๆได้มั้นี่
เออ
บ่เป็นว่ากินน้ำแดงน้ำเลย
โอ้ ยกหวดมาเลยใส่เข่าได้พี่น้องหวด หวดดึงเข่า
นี่เพื่อเต่ามันค่ะ
การเดินทางใหม่ใช่
อืมแล้วก็ต่อเตามาเลยพี่น้อง
กล้าเลย จะตีตัวตีเด้อ
เอาบ่เบียร์ของเขานะ
เอ้ย
บ่
อยู่ปะ
อืม
หรือสินหา
โอ้ยคือจริงค่ะมัน
เอาละ
นี่สิไม่นั่ง
เอามานั่ง เดี๋ยว
เป็นไง ติดบ่
ตะเกียบบ่มีเนาะลืมซื้อตะเกียบมา
บ่ได้ชื่อบ่
อืม ลืมเลย
เยอะเยอะ เบียร์เนาะเบิ่งแกม
หม้อก็เดือดคักเลยพี่น้องบอกบอกบอก
ใช่นี่บ่
ตอนนี้ถ่านกำลังติด
<laughs> เอาเต็มเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืมงั้น
พี่น้องมาตีบ
โอ้ได้ไข่
กินเด้ออีตา
ซื้ออยู่ซื้ออยู่ตลาดทิพย์มันบ่
อืม
มีค่าตั้งกล้องพี่น้อง
มากินปะ
จะถ่ายกันไปกัน ฮะ
อืมโอเคมันจะหน่วยในเน่า
โอ้หอยอะไร
อยู่บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
อยู่ปากเซ่เนี่ยเฮาอยู่บ้านหนองพุ
คนละบ้าน
โกหอยเน่า
เมืองไชยภูทอง
อ๋อแต่ว่ามาเจอกันอยู่พี่เชียว
เออเฮ็ดงานแล้ว
คือเฮานี่แหละไปเฮ็ดงานเจอกัน
อ่า เป็นไงกันนี่นะไอ้น้อง มัน มันเป็นผู้สาวตูดสิเบิดแหละ
โย่ ให้ผู้สาวตูดมันก็เบิดคือกันแล้วบ่
อืม
อืมใส่ปลาหมึกลงแล้ว
คือถ่ายมาสิบ่ได้กินเนาะ
กดกินเนี่ยฮะเอากดซ้ายนะ
อืมเย็น
เอาละพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
อยู่ไกลกันบ่บัดนี้ฮะ ฮะ
มักกะ
ร้านน่ะอยู่ไกลกันอยู่บ่
กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้องสบายดีแหละ
อืมไปเนาะ
ไปบัดนี้ได้
สวัสดี